มาค่ะ นี่คือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือออนชุมาทำกันง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยต้มน้ำให้เดือดนะคะ นี่กำลังจะเดือดแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ ใส่เครื่องปรุงที่เป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ แค่ฉีกใส่แล้วก็รอให้เดือดใช่ไหมเดือดแล้วปัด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 อ่ะแล้วทีนี้เราก็ใส่ หมูนะคะ หมูที่เรา อยากกินนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนเลย อยากกินลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้น อยากกินหมูก็ใส่หมู อยากกินเนื้อก็ใส่เนื้อ เอาที่เราสบายใจ เอาที่เรากินนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราทำสองซองเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราจะกินสองคนอ่ะหมู หั่นไม่ขาดซะงั้นนะคะ แล้วเราก็ชิม อืม อร่อยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่า พริกขอเดียวนะคะ เผ็ดเลยนะ เผ็ดเลย หวานกำลังกินเลย อืม ขออนุญาตใส่เส้นนะคะ เส้นก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่า หนึ่งคนจะกินหมดไหม ต้ม ต้มเส้นอันเดียวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเผื่อกินไม่หมดนะคะ เส้นเขาก็จะเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ เดี๋ยวสักครู่เนาะ เราให้นี่ก่อน แต่วันนี้ไม่มีใบโหระพาไม่เป็นไรนะคะ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เห็นไหม ง่ายๆ สไตล์ออนชูเมอร์นะคะ ก็กินง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ มื้อเที่ยง มื้อเย็น มื้อกลางวันที่หาอาหารไม่ได้ก็ง่ายๆอยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหน นะคะ วันนี้เราก็จะเน้นเหมือนเป็นเกาเหลาเนาะ น้ำเยอะ ลูกชิ้นเยอะ หมูเยอะ ผักเยอะ จัดไปจ้า อ่ะ นี่ค่ะ เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วงอก ทำเป็นเกาเหลาดีไหม นะคะ นี่ เส้นเราใส่ถุงเดียวพอ กินสองคนเนาะ มื้อเย็นก็ไม่ต้องกินแป้งเยอะนะคะ ผักก็เอาที่ประมาณนี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ นะคะ โหหม้อหนึ่ง เห็นไหมคะ ก็น่ารับประทานแล้ว ใครทำก็อร่อยบอกได้เลย ใครทำก็อร่อย แล้วก็ง่ายๆสบายๆนะคะ สไตล์ออนชุมานะคะ นี่อ่ะจริงๆแล้วหนึ่งถุงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถุงพอเลยนะคะ อิ่มเลยนะคะ แล้วที่เหลือก็เป็นเกาเหลาเอากินกับข้าวนะ อร่อย อืม บอกได้เลยแซ่บ แซ่บ นี่พี่ทำมือเดียวนะเนี่ย แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายโอเค ฝากไปด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวออนชุมา ก๋วยเตี๋ยวเรือออนชุมาใครทำก็อร่อยนะคะ ไปแล้วค่ะรอเดือดอีกแป๊บหนึ่งใช้ได้แล้ว สุดยอด ไม่ต้องออกจากบ้านค่ะอยู่กับบ้านนี่แหละค่ะทำกินแบบนี้ง่ายๆสบายๆโอเคเสร็จแล้วจ้า